วันนี้ vlog ถ่ายซีรีส์จีนนะครับผมบุฟเฟ่ก็เรากลับมาดังอีกครั้งแล้วนะครับผมโดย กระแสซีรีส์ที่พวกเราทำไปแล้วค่อนข้างเหมือนมากนะครับผมแต่ละคนบอกว่า
เรายังไม่ดัง
เรา
เราแค่ mass
เรา mass
เราแค่เป็นคนเอ็นดูของ TikTok
ถูกต้องแล้วก็
อยู่ดี TikTok เอ็นดู
แล้วก็ทุกคนหลายๆคนเขาบอกมาว่า เหมือนมาก
เหมือนมาก
เราเราเหมือนมากเหมือนต้นฉบับมาก
ผมไปดู stat ข้างหลังบ้านมา
ๆเป็นไงบ้างครับผมหลังบ้านแล้วเลื่อนดูในบ้านไม่ได้เหรอ
ดูไม่ได้เดี๋ยวคนเยอะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะชิน จะเป็นอย่างนี้
อืม
เออ มันจะเป็นสอง
สองมือเหรอ
สองเออใช่ใช่ไหม
อ๋อมือจับเก้าอี้อันหนึ่ง
อันเดียว
จับเก้าอี้
จับจับเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มือมืองั้นนายกำลังจะบอกว่า ที่เราสองคนเจอกัน นายเป็นคนจัดแจงอะ
ใช่
แล้วทำไมนายไม่บอกแต่แรก ว่านายชอบฉันอะ เขินอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไม่ไหวแล้วเสียงในหัวไม่ไหว
ซ้ำไอ้สัตว์
พร้อมแล้วก็
นะ
แค่บอกว่าอย่าขยับ เราเป็นไฟไฟวอร์มได้ปะวะ
เช่นนี่คืออะไร เงยหน้า
โอ้ยเหี้ย
นะโม
ไอ้เหี้ยหนังไทยนี่
อย่าขยับ เงยหน้า
สะดุ้งขอสะดุ้งหน่อย
อ๋อโอเค
มึงแบบมึงงงดิมึงก็มองมันอ่ะ
อย่างนี้อ่ะโอเค
เออเออใช่ นิดนึง ล่วงแล้ว
วายุไอ้เหี้ยอัศนีมึง สายฟ้าไอ้สัตว์ เดี๋ยวก็ช็อตหรอกที่ถืออยู่ครับสวัสดีครับไอ้เหี้ยเปลืองเมมไหน
เบื้องหลัง
ฉันอยากกินของนายอ่ะ
ก็อยากให้นายอยากกิน
ฉันอยากกินของนายอ่ะ
ฮะ ทำเล็กๆนะ
ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครมา
นี่ฮาร์ดร็อกเกอร์มากอ่ะ
เปลี่ยนตัวคนพ่อ สาม สองหนึ่ง
เจ้าเคยดื่มสุราของเทียนจื่อเชี่ยวของอินเปิ้ลผู้ชื่อ สุราเทียนจื่อเชี่ยวของ
วินเซนต์บูจูชู
วินเซนผู้จื่อชู
อีกรอบ มึงมึงอย่าท่องดิมึงท่องเลยอ่ะ
โอ้ยชื่อเราเป็นยากจริง ไอชื่อชื่อคนผลิตอ่ะชื่อผู้ผลิตยากจัดเอามามามาเทียนจื่อเชี่ยว
ไป record
พี่ยังไม่ได้กด
เจ้าเคย โอ้สุดยอดจร
โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบิไปแล้ว
งๆ เออเจ้าเคยดื่มสุราของเทียนจือเชี่ยว
เอาใหม่ ถ้ามองถ้ามึงมองมึงก็ทำไม่ได้ เอาใหม่
เทียนจือเชี่ยวเจ้าเคยดื่มสุราเทียนจือเชี่ยวของวินเซนผู้จื้อฉือไหม
เออเนี่ยถ้ามึงอ่านมึงก็อ่านแต่อย่างเงี้ยแล้วมึงก็ไม่จำ
อ่านอ่านจำมามามาลองดูเลยขอสักที
ถอด
เจ้าเคยดื่มสุราเทียนจือเชี่ยวของวินเซนผู้จื้อฉือไหมฮะ
ไม่
เจ้าเคยแหกกฎบ้างไหม
คือ
เจ้าชอบกระต่ายไหมฮะ
ชอบสิ
<laughs> ลาจ้านเจ้ายอมรับแล้วนะ เจ้าช่วยข้า
ข้ารู้สึกผิด
มือเบา เรื่องอะไร
ก็ เย่เทียน
ไอ้สัตว์กูถ่ายอยู่อีเหี้ย
กูก็ต้องกั้นกูต้องอึกขึ้นมาเลยเฮียเจ้าเคยดื่มสุราของ
เอาใหม่
เทียน เจ้าเคยลานจ้านเจ้ายอมรับแล้ว
รู้
ถ้าบอกว่าสั่งเจ้าพ่อสอน
นี่นะ
กูรู้
บทยาวนะจ๊ะ
เอาบทกลางเลย
กูเป็นอะไร
ไม่กลางบทอลิสค่ะ
กูเป็นใคร
มึงเป็นผู้ชายค่ะ
หาเจจิ้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาหวีก่อน
เชื่อใจ
แกะ
ใจจริง ให้ข้าเดิมพัน
โอเคเอาขึ้นก็ได้บอล
ทำไมข้าจะต้องเอาชะตาชีวิต
อันไหนก่อน เนี่ยอันเดียวกันปะ
ได้
พี่คือใคร
ไม่ไม่ไม่ได้ให้
ยวน
อ๋อ
อิงยวน
อิงยวน ชื่อชื่อพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
อะไรนะครับ
อิงยวน
อิงยวน
ได้เลยจ้าได้ตามที่พี่ว่าเลย
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร ไม่ใช่เนี่ยพี่ชื่ออะไร
อิงยวน ตี
อิงยวนตี้จิน
อิงยูจี้จิน
ใช่ใช่
ตี้จินหรือตี้จุนจำไม่ได้ละ
พี่จุนนี่จำไม่ได้
เออ
ไม่ได้มือผิด
มึงต้องทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ได้
เออ เออนั่นแหละ เอาอีกดันไปจะสุดแล้วสุดแล้วเออเออ เออ
มือลงมาเลย
มึงลงเออเออเออหน้าเก่ง คัดจบ
จะหลุด
อืม
เอาละครับ เจ๊ขอครับ
เจบินในหมักบินเนี่ยทำทำท่าบิน
เจ๊ขอครับ
เออ มึงบินนานๆหน่อยดิ ทำอย่างนี้นานๆหน่อย แล้วก็ค้างไว้นานๆหน่อย
ค้าง
ไอรอนแมนไอรอนแมน
เออ
มาที่หนึ่ง
หยุดเฮาดิ
ไม่ขอครับ
หยุดจริง
หลุดเต็มบอลต้องถอยออกมาอีก
อ่ะนี่มาสุดท้ายข้าจะมีชีวิตอยู่ สวรรค์ก็สังหารข้าไม่ได้
อย่ายิ้ม เอาไหม ส่งแล้ว
อ๋อส่งแล้ว
เออ
โอเคนะ
โอเค
น้องเชงคือใครวะไม่รู้จัก มาสิ ข้าจะมีชีวิต สวรรค์ก็สังหารข้าไม่ได้
พัด
หยุดนะ
ฮะ ยิ้มอะไรนาย
สำหรับคนที่ เอ่อ จำบทไม่ได้ท่องบทยากนะครับก็มีเทคนิคพิเศษนะครับก็คือ
ช่วยจำเหรอ
นั่งสมาธิ
วิตามิน
สี่ชั่วโมง
เออแล้วจะ
แล้วก็กินวิตามิน บี นะครับ
เพื่อช่วยความจำ
ช่วยเสริมสร้างประสาทและสมองเรื่องความจำ
ใช่แล้วเราจะจำบทได้ครับอันนี้มันเป็นท็อป
ครับผมจำมาสี่ผมกินมาสี่เม็ดละ
เออยี่ห้อ
ลืม
อันนี้ชื่อเรื่องว่า
ก็ถือ
ฉางไฉจิ้นข้า เชื่อใจเจ้าไม่ได้หรอกนะ
ชื่อเรื่องเขียนอย่างนี้
จันทราอิสดงอัสดง
ถอด
มึงคิดว่าตาตัวกูอยู่นี่แหละ มึงมึงไม่ต้องมองหน้ากูเลยมึงมองนี้อย่างเดียว
มึงเตี้ยไป
ไม่งั้นกูจะจะติดบทไว้ตรงหน้าผากกู
ไม่เป็นไรกูได้กูจำได้
โอเค
เชื่อใจเหรอ ฐานไทจิ้น จะให้ข้าเอาชะตาชีวิตนับหมื่นนับพัน ไปเดิมพันกับหัวใจของจอมมาร ข้าทำไม่ไหวหรอกนะ มึงเป็นซอมบี้เลยไอ้สัตว์
มันชั่วช้าสามารถเกินบรรยาย
ชินขอเปลี่ยนโทนเสียงได้ไหม
เออเออดีไอสัตว์ไก่มาเลยไอ้เหี้ย แล้วปกคอมันอย่างงี้มันเซอร์เซอร์อย่างงี้เลยปะในหนังอะ ไอ้เหี้ยนี่แบบกูไม่รู้ว่ามึงมึงมึงตั้งใจหรือ
ไม่รู้กูไม่ได้มองตัวเองไง
ไอ้อัน
กูไม่ได้ส่องเงี้ยเลย
สายจัดแล้วจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ใช่มันเถอะแหม ก่อนหน้านี้อีนี่หนักกว่านี้อีก รอเดี๋ยวรอเรามี production มีเงินเงินเราไปซื้อชุดจีนสวยๆนะ
ได้ได้
อืม
ใคร support ชุดจีนสวยๆพวกเราหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากครับทุกคน
จนไม่คู่ควรที่เจ้าเชื่อใจได้เลยเหรอ
จะให้ข้าเอาชีวิตนับหมื่นนับพัน ไปเดิมพันกับ
ให้สู้รบก่อน
ไม่ใช่สุรบนี่แก๊งหมูป่าพวกกูเอง เสียงมันเข้าเราก็ต้อง
มันก็ต้องอยู่นะมันก็อัดไม่ได้ไง
รู้แล้วแต่มึงก็ไม่ต้องทำให้มันขำดิ
มันเปลือง
มันฮาดีภาพในหัวมันชัดแก๊งหมูป่าเราอะ
ไอ้เรามีสติไม่งั้นมึงถ่าย เซียนรับดี
ได้ครับ
มึงยืนเป็นไอไลน์ให้หน่อย
อะไรเรื่องความรัก
เหยียนตั้น
เซียนรับใช้ปัญญาตื้นเขิน
ถูกใจถูกใจจริงๆ
จะมารู้อะไรเรื่องความรัก
คุณผู้ชม
อย่ามาพูดเพ้อเจ้อตรงนี้
ถ่ายงานเพื่อสนองนิดคนในกองกันเองนะครับ
สามสองหนึ่ง
นี่เป็นข้าวโพดของไร่ที่บ้านฉัน นี่เป็นไร่ข้าวโพดของที่บ้านฉัน
นี่เป็นข้าวโพดของอะไร
งง
นี่เป็นไร่ข้าวโพดของที่บ้านฉัน นะ
หนึ่ง
พวกนี้คือไร่ข้าวโพดของที่บ้านฉัน
ไอสัตว์ไม่คัดไอ้ที่
ใกล้ใกล้ท้ายเลย
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ เลิกอ่านได้แล้ว
จะติด
อ่ะกูเล่นตั้งแต่แรกเลย โอเคไม่เป็นไร ติดหมด
จริง ที่โง่นะไม่ต้องเชื่อ
เออ
ใช่
เออ
ก็รสเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอใช่ไหมอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าลืมนะปากต้องโรยไอติมนะ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นายก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่เกินเกินไปเกินไปกูกูทำเสียงแบบนี้ที่ไรหน้ากูบี้ตลอด อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นายก็มีไม่ใช่เหรอ ชิมดูก็รู้แล้ว
ฉันอยากกินไอติมของนาย
ฉันอยากกินของนาย
ฉันอยากกินของนาย
ก็รสเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มึงทำตาเหลือกด้วยแบบ เออใช่ ไม่ใช่มึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลุกแล้ว
สามสองหนึ่ง
We only need the two of us together. Cause we got love. Cause we got love.
ความ professional ความ professional เหรอ
เมื่อกี้นี้ที่เพิ่งคลิปเมื่อกี้นี้ที่เพิ่งลงไปว่าจูบจริงหรือจูบไม่จริง สัมภาษณ์ว่าเมื่อกี้ที่ลงคลิปไปคือจูบจริงไหมครับ
ใครใครก็รักเติ้ลว่ะ
จูบจริงครับ
ไม่ใช่มุมกล้องใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มุมกล้องครับก็
แล้วตอนจูบรู้สึกไงครับ
เราเรารู้สึกตามบทที่เราเล่นเลยครับผม เรารู้สึกรักตัวละครก็เล่น
อุ้ยอันนี้แตกจริงไหมครับ
ใช่ครับผมก็
ยังไม่ม่วงเท่าไหร่อันนี้ไว้ตอน
ยอดนักสืบโคนัน
แต่แต่แต่
ถึงตัวจะเล็กแต่มันผู้ใหญ่ยอดนักสืบโคนัน
อ๋อไม่ไม่ต้องดับตกดับตกกับ
เย้ ไม่ใช่ ดาบพิฆาต
มาแล้ว
แล้วรอยแผลเป็นเป็นปานเบลอเลย
ก็จริงสิที่นายมีไอ้นั่นน่ะ
ไม่เออเธอเธอเป็นทำมาตัวพันมิโอ
ดอบบี้ไหมเหรอ
เป็นดับบี้ไปแล้ว
เดี๋ยวกูปล่อยให้หมาก take time แบบหนึ่งแล้วมึงก็ถอย
มึงค่อยเดินเข้ามา
เออใช่แล้วไอ้หมากก็ค่อยพูดนายมาได้ไงอ่ะ เออ สามสองหนึ่ง
ลงเลยลงเลยเอ้ย เอ้ย นายมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยปล่อยฉันลง
Action มึงก็แล้ว
คาดให้หน่อย
มือไม่มีหรือไง
มือของฉัน จะสู้มือของนายได้ไง คาดให้หน่อย
คาดก็คาด หันไป
ฉันไม่ทำ
ได้ เฮ้ย
ยังไม่ได้ทำ
หันไป
หันไป
ฉันไม่ทำ โอ้โหด้วยโอ้โอ้โอ้
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วมูดคนดูไปไงอ่ะ ไอ้เหี้ยตอนแรกๆเขาก็แหลงอินอินฟินฟินมา
เมื่อกี้เล่นฉากเหมือนจะ love scene นิดหน่อยมาวันนี้เล่น love scene เกือบทั้งวัน
ครับ นัดกองเช้ามากครับตีสี่ครับ แล้วผมต้องตื่นตีสามนะ เพื่อมาเข้ากองที่นี่
อ๋อครับก็ ตีสี่เนาะใช่ไหมเรานัดมาเล่นสองคนครับวันนี้ก็สนุกมากครับวันนี้ก็
ใช่
เรา เล่น love scene ไปเยอะเลยเนาะ
ครับ ของผมรู้สึกว่าผมยังไม่ใช้ความสามารถทางด้านการแสดงเท่าไหร่เลย
ครับ
ผมแค่แบบ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแล้วก็ออกมาเลยอะ
แล้วก็เล่นเลยใช่ไหม
เล่นๆเลยครับอ่ะบทบทผมไม่อ่านเลย
แสดงว่า นี่ความสามารถเขาได้เพราะว่าบทแปะอยู่ตรงนี้ตลอด อ๋อเราเรามี plan จะทำที่เป็น original ของเราจริงๆที่เป็นแบบว่าเราเป็นคนจีนเลย
ใช่ครับ อืม
แล้วก็มีเนื้อเรื่องของเราเลยครับแล้วก็ชุดจีนพร้อมทรงผมพร้อม
ครับครับ ครับ ชื่อเรื่องว่า
ว่า
รักกับแก้มที่แหลมบาลีฮายครับ
โนโห ร้านแถวนั้นอร่อยผมบอกเลย
ชูขึ้นให้กล้องเห็นหน่อย โอเค ลองอีก รับมาแล้วแล้วมึงตกใจ มึงเบรกก่อนตอนแรกมึงเบรกอยู่ เออ ไม่ไม่ มึงจะเป็นเบะเบะก่อนแล้วมึงก็เห็นว่าเอ๊ะมันคือที่อะไร สามสองหนึ่ง โอ๊ยลืม
พี่หมักมองมองแบบว่ามองเลยแบบมองบนเลยอย่าอย่ามองอย่ามองบนที่ว่าหนูจะหยอดมองข้างบนอย่าเพิ่งมองข้างบนมองข้างบนเหลือกตาขึ้นไปอีกเหลือกตาขึ้นไปอีก
สมัครเงยหน้าหน่อย
เงยหน้าหน่อย
เหลือกข้างบนมองข้างบนโอเค
หนึ่งข้างมาอีก
อดทนไว้นะคะแป๊บนึงนะมองข้างบนมองข้างบนบนอีกโอเค
โอเค
พอไหม
พร้อมพร้อม สามสองหนึ่ง มึงชูให้กล้องเห็นหน่อย แป๊บนึงโทษโทษอันอันนี้มันจ้ามากเลยอะเออเออประมาณนั้นใช่ คัด
พี่ชินพี่ชินบ้านอ่ะลิปนี่ใช้ปะ
ฝากถึงคนหยอดตาหน่อยครับพี่
ครับก็
เดี๋ยวใช้เขียน
ยังไงฝึกให้แม่นกว่านี้นะครับ ส่วนผมจะพยายามฝึกแบบไม่ต่อต้านให้มากที่สุดครับ
ครับผม
หมดแล้วครับ
บ๊ายบายนะพี่
ไม่มีจ้ะ เหมือนเอาไปแล้วนะ
ไม่ใช่จริงๆมึงถูกขึงไว้ชินมึงมึงจะถูกประหารชีวิตแล้วตอนเนี้ย มือมึงนี่มือไอโก้
แล้วแล้วกุญแจมือกูล่ะ
ไม่มีหรอกไม่ต้องไม่ต้องมีกุญแจมือ
ไม่เอากูเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีกุญแจมือ
เอาสร้อยมือ
ทุกคนยกของ
เอาสร้อยมือออกมา มึงมองมึงมองสูงหน่อยมึงไม่ได้ทำอะไรผิดชีวิตเนี้ย มึงก็มาโดนประหารชีวิต แค่ก่อกบฏ คัดจบผ่าน
เย้
หมด